ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของ บน Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport นะคะ ช่วงล่างค่อนข้างที่จะนิ่มนะคะ พวงมาลัยน้ำหนักเบานะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เงียบนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะเงียบ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์โอลิฟนะคะ ที่ Toyota โชคดียูสคาสาขาอุบลนะคะ วันนี้นะคะโอลิฟจะมาแนะนำรถใช้งานนะ Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport นะคะ คันนี้มีดียังไงเด่นยังไง เดี๋ยวโอลิฟพาไปดูกันเลยค่ะ Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport นะคะ โคมไฟหน้านะคะ ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ดีไซน์หรูให้ความเป็นสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัดโครเมียม แม็กยางพร้อมใช้ยาวๆเลยนะคะ ขอบ 17 นะคะ ไฟเลี้ยวพร้อมกระจกมองข้างนะคะ ตัดโครเมียมนะคะ ตรงมือจับ สีเดียวกันกับกระจกนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ โลโก้ 3D ES Sport มาพร้อมกับ 1.8 S Sport โลโก้ชัดเจนนะคะ ภายนอกสวยเดิมพร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ ทางมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังนะคะ กุนุ่ม ปรับกระจกไฟฟ้าหน้าหลังนะคะ ตรงฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะคะ ปลดล็อกล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ล็อกเด็ก ภายในนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะหนังนะคะ เย็บตะเข็บสีขาวนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียง FM AM MP3 นะคะ แอร์ปรับออโต้นะคะ รถคันนี้วิ่งไปเพียงนะคะ 143,855 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สวยๆ เดิมๆ พร้อมใช้กันยาวๆเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เย็บตะเข็บตัดขาว แบบเดียวกันกับด้านหน้านะคะ เป็นคุมโทนดำนะคะ คันนี้ให้ความเป็นสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ เรามีในส่วนของการปรับสภาพนะคะ ของเหลวฟิล์มยางนะคะ เราเปลี่ยนนับหนึ่งให้ใหม่หมดนะคะ แล้วดูในส่วนของตะเข็บนะคะ ยังเป็นตะเข็บเดิมอยู่นะคะ พี่ๆ รถคันนี้เป็นรถเดิมนะคะ พี่ผู้หญิงใช้งานนะคะ แบตเตอรี่เราเช็คนะคะ ระบบไฟเราเช็คให้ใหม่ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะคะ เรามีในส่วนของการรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะคะ พร้อมใช้ยาวๆนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถ0 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษีพรบ พร้อมการรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport ปี 2014 คันนี้นะคะ ราคาเพียง 439,000 บาทนะคะ ผ่อนคงที่ 84 งวดอยู่ที่ 7,820 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ติดต่อโอริฟตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ขออนุญาต ลาพี่ๆไปกับ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ